สวัสดีคนไทยหัวใจลิลี่ทุกคนครับ คลิปนี้ขออนุญาตพาทุกคนไปเจอเรื่องที่เห็นแล้วต้องปลื้มกันดีกว่า เมื่อสร clc ชมความสามารถของลิซ่าออกอากาศ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวรู้กัน ถ้าพร้อมแล้วโฆษณามา บอกลาเลิกขายบุหรี่วันนี้ฟีลดีกินแน่นใช้ในสถานที่ปิดได้คนรอบข้างไม่รำคาญ คลิกลิงก์ใต้คลิป หรือคลิกไปที่ SiamKS ดอท คอม มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ขออนุญาตชี้แจงก่อนนะครับ เนื่องจากไลฟ์นี้ของสอนชนสอนนั้น ผมไม่ทราบว่าสอนเข้ามาไลฟ์ตอนไหน หรือพูดคุยอะไรกัน จึงไม่รู้ที่มาในเบื้องต้น เพราะ Instagram ไม่ได้มีระบบดูย้อนหลังเหมือน Facebook หรือ YouTube นั่นเอง ดังนั้นผมจะขอพูดในส่วนที่พูดถึงลิซ่าเท่านั้น เพื่อป้องกันการผิดพลาดด้านข้อมูลนะครับ ขอให้เข้าใจตามนี้เนอเนอเนอคลิกคลิก สอนแห่งวง clc พูดผ่านไลฟ์ใน ไอ จี ส่วนตัวว่าเธอได้เห็นโปสเตอร์ teaser comeback ของลิซ่าวง blackpink แล้ว เธอบอกว่าโปสเตอร์มันแซ่บมาก สอนได้พบปะกับลิซ่าเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง จึงได้อวยพรให้ลิซ่าเจอแต่สิ่งดีๆ สอนรู้ว่าลิซ่านั้นทำได้ดีอยู่แล้ว พวกคุณก็รู้อยู่แล้วนี่นา นี่คือลิซ่านะ เธอไม่ต้องอาศัยโชคลาภอะไรหรอก ลิซ่าเธอเก่ง มีความสามารถอยู่แล้ว และนี่คือสิ่งที่สอนพูดถึงลิซ่าครับ
Look dope. I actually met Lisa last week, so wish her for all the best. I know she's gonna do really well anyway, so you know, she's Lisa from Blackpink. She don't need no luck. She's talented.
และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่คนไทยในแดนผักดองพูดอวยกันเพื่อสนับสนุนในเส้นทางสายดนตรีของกันและกัน ปกติแล้วไอดอลที่มีเชื้อสายไทยจะเรียกกันว่าแทกุ๊กไล แทกุ๊กไลแปลว่าคนไทย คนไทยแปลว่าอิสระ รวมกลุ่มกันไว้มันดูน่ารักและอบอุ่นดีจริงๆ บ้านเขาเมืองเขาเราไปอยู่ มีปัญหาก็คอยช่วยกันไขช่วยกันแก้เวลามีเวลาก็นัดทำกิจกรรมร่วมกัน เหมือนที่สอนเจอกับลิซ่านั่นเองครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขออนุญาตนำเสนอข้อมูลของสร clc พอเป็นสังเขปแล้วกันนะครับ เพื่อให้รู้ที่มาที่ไปสำหรับคนที่ยังไม่ทราบจริงๆ หรือคนที่เพิ่งเข้ามาตามลิซ่า หรือคนที่เพิ่งเข้าสู่วงการ เคป๊อปนั่นเองเนาะ สร clc หรือชนสรสัจกุล เป็นลูกของบิ๊กหอยวนัฒนาสัจกุล ปัจจุบันคือหนึ่งในสมาชิกของวง clc หรือคิสาเคียนั่นเองครับ สมัยก่อนวงนี้มีอยู่ ห้า คน และต่อมาก็เพิ่มอีก สอง เป็น เจ็ด สร clc เดบิวต์เมื่อปี สองพันสิบห้า จากค่าย Cube Entertainment วงนี้เพลงค่อนข้างดีครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมในวงกว้างเสียเท่าไหร่ กระแสหลักๆจะมาจากฝั่งอินเตอร์มากกว่า ผมเคยตามเชียร์น้องสอนมาตั้งแต่ยังไม่ได้เดบิวต์เลย สมัยนั้นจำได้ว่าน้องสอนร้องเพลงเปิดหมวกกับเพื่อนๆในสมาชิกก่อนเดบิวต์ เสียงเธอค่อนข้างดีครับ หากใครมีเวลาฟังหรือสนใจก็ลองเข้าไปดูในช่องส่วนตัวของเธอบน YouTube ได้ ยังไงเธอก็คนไทยที่ไปทำงานอยู่ต่างแดนเช่นกันเนาะ และข่าวต่อมาเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่ง ตอนนี้ลิซ่ามีผู้ติดตามบน Instagram ครบ สามสิบสี่ ล้านคนแล้วครับ หลังจากที่เปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สอ องพันสิบแปด ที่ผ่านมา หรือเมื่อ สอง ปีก่อนนั่นเอง ปัจจุบันลิซ่ากลายเป็นไอดอล K-ป๊อป อันดับหนึ่งในเกาหลีที่มีผู้ติดตามบน Instagram มากที่สุด และมีผู้ติดตามมากที่สุดบน Instagram เป็นอันดับที่ หนึ่งร้อยหก ของโลก สอง ปีของลิซ่าใน Instagram ได้โพสต์เรื่องราวต่างๆไว้ถึง ห้าร้อยสี่สิบสอง โพสต์ มียอดไลค์เฉลี่ยนะครับ มียอดไลค์เฉลี่ยต่อโพสต์อยู่ที่ สี่จุดแปด ล้านไลค์เศษ และมียอดแสดงความคิดเห็นต่อหนึ่งโพสต์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เศษ รวมไปถึงการมีส่วนร่วมของผู้ติดตามอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเป็นไอดอลที่มีอิทธิพลคนหนึ่งของ K-ป๊อป เลยก็ว่าได้ และนี่คือข่าวสารที่นำมาอัปเดตให้ทราบกันในคลิปนี้ครับ คลิปลิซ่าช่วงนี้จะมาแบบไม่ยาวมากเนื่องจากว่ามีข่าวลิซ่าให้ทำเยอะมากเลยจริงๆครับ บางอันดองเอาไว้จนลืมไปเลยก็มี ยังไงก็จะทยอยลงให้ชมกันครบทุกฟังก์ชันแล้วกันนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ